สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้คลิปนี้ยายจาไมกะยายจาไมกะพาม่วนเด้อจ้าเด้อ นี่ยายกะสิเฮ็ดหมกกับน้องสาวเด้อจ้านี่ หาหมกเขียดเด้อจ้านี่ หามาก็มาทำกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ หมกเขียด เขียดเขียดอีโมกับเขียดอีนาเด้อจ้าเด้อ
หมกใส่ต้นหอม
เออหมกใส่ต้นหอมอยู่ในสวนเลยจ้ามาบัดนี้ มาลุยหมกซอยกันเนาะจ้าเนาะ นี่กับน้องสาว สับปลาทู เด้อจ้า นี่ผัก ผักหมกใส่หลายอย่างเด้อจ้าเด้อ หมก เขียด หามาก็ต้องมาทำกิน อันกับพี่กับน้องนะจ้าเนาะให้พี่ให้น้องให้น้องเฮ็ดให้กินให้อยากตาทองก็ ไปทางหนึ่ง ตาทองก็ไปพาออกพาวใส่ ไข่ใส่ จ้าเนาะ ก็ตำแล้วใส่หัวหอม ก็ซอยแล้ว หมกแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ เท้า
พี่น้องข้าวพี่น้องสวัสดีครับ
<laughs> บอกพร้าว บอกพร้าวหน่วยเด้อจ้าเด้อนี่ ใส่มะพร้าวหน่วย จังมันหอมมันแซ่บ เฮ็ดซอยกัน จะจะได้แล้วเร็วๆจะได้กินแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิงกระชายลงไป ปลาทูพักลงไป เนาะพี่น้อง ลงไป
ใส่ผักลง
ใส่ผักลงไปปรุงก่อนเนาะพี่น้องจังสิได้ใส่ จังสิได้ใส่เขียด นี่ โอ้ยหอมเด้พี่น้องขนาดว่าท่านแล้ว หอมแต่ผักชีครับ ต้นหอม หามาก็มาทำกิน เดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ เดี๋ยวนี้ก็หายากยากพี่น้องเอ้ยหาเขียดหากบ หายากกว่าซุปี ซุปียังพอดีปีนี้เอ้ยหาจนเมื่อยเอเล่ <laughs> จะค่อยได้มาทำกิน อ๋อพี่น้องนี่กะทิ นี่ ปั่นแล้วกะทิสด กินสดสด <laughs> เทลงไป ผักกับผักในสวนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ซื้อดอกพี่น้องมาเอาในยายเด้อผักกำลังผัดกำลังแจวในสวนยายผักคะน้ากับผักคะน้าผักชีกับผักชีต้นหอมก็มีผักกาดผักหยังก็มีนี่ยายก็เอามาเฮ็ดหมกเข้ากันใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะพี่น้องเนาะยายก็สูตรตาทองใส่แต่รสดีผงไม่ได้ใส่ยายโตดใส่นิดๆอยู่ผงสูตรสูตรยายโตด <laughs> อ่าไข่ลงไปสามหน่วยนะจ้าใส่หลายแซ่บหลายคือเก่านี่หมกนี่แต่กบยายบ่ได้หมกยายหมกหมกแต่เขียดอยู่กบก็เอาไว้ถ้าป่นเสาป่นแลงเนาะพี่น้องเนาะหมกเขียดเลยมันแซ่บมาเอาในยายเด้อแฟนคลับสุผู้สุคนอืมเออหมกเป็นโตเลยไม่ต้องพักเออพี่น้องเขียดน้อยยายหามาแช่ไว้แต่เขียดยายหามาวังสองสามมื้อเลยจ้าแล้วยายมาขังแล้วก็หามาก็เอามาเฮ็ดทำกินเอามาผสมไว้หลายๆแล้วค่อยทำป่นก็ยายก็ป่นเรื่อยทั้งป่นทั้งปิ้งเลยหากยายบ่เฮ็ดให้เห็นเฮ็ดหมกจังยายเฮ็ดให้เห็นเนาะจ้าเนาะ <laughs> อืมอืมคนเข้ากันแล้วก็ห่อสวัสดีจ้านี่ยายก็สิห่อน้องสาวเป็นผู้คนแล้วยายก็ห่อจะบอกพร้าวหน่วยหนึ่ง
เอากล้อง
เอาถั่วเท้าเอากล้องของมันนี่
ว่าไปซื้อมาใส่อีกเปิดอยู่ติ
ปิดมันแซ่บๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ยัง ลงใส่ลูกโดดดิ อืม โอ้ยบักพริกนี่หน่วยใหญ่ดีเนาะพี่น้อง อืม อืม อืม
ห่อที่เท่าไหร่ยาย
ฮะห่อหลายแล้ว
ห่อที่เท่าไหร่ ห่อหลายแล้ว
เออ <laughs> อืม
ห่อสุดท้ายนะ
โอ้ยเหลือหลายห่ออยู่ดอก
บ่
บ่แม่นห่อสุดท้ายอยู่ไกลละ ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตาทอง บ่เป็นลูกมือเลย <laughs>
เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง หยิบ
น้องสาว มาเป็นลูกมือ นี่ อืมอีกห่อสุดท้ายบ่ เดี๋ยวจะคนละมุกสองมุก มาเด้อมาให้ทันเด้อ มื้อนี้ลง <laughs> มาให้ทันเด้อเพชรครับ แซ่บแซ่บได้ นี่ อยู่ใกล้ๆใกล้ๆก็มาเอาในยาย
เดี๋ยวห่อสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง
ยายบ่ได้เฮ็ดขาย ให้แม่งอันนั้นเด้ โอ้ ยายบ่ได้เฮ็ดขายดอกเฮ็ดแจกพี่แจกน้องกินเนาะพี่น้อง เอามา มาทำแจกกันกิน
อ่าห่อสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เดี๋ยวจักมุกล่ะ นับเดี๋ยวตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามได้สิบสามหมกอยู่จ้าอ่ะบัดเดียวไปหนึ่ง อืม ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวตัวมันปิดบ่ เก็บไปไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอาไปนึ่ง นี่ยังอยู่ เอาพานมาใส่เท้านึ่งแล้วนึ่งแล้ว พี่น้อง ที่สองเรียงแถวดีๆเออโป่งมาแล้วนี่
ตัวนี้สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
สุกละแจกพี่แจกน้องเนาะพี่น้องเนาะ
คนละหมกสอง
เอามาแก่มาเบิ่งซี่เบิ่งเท้า
คนละหมกสองหมกสามหมกสี่หมกคนละหมกคนละสองหมกหมดไปแล้วพี่น้อง คนนี้เอาออกเลยแมันบ่เอาไปต้องออกเลยเนาะ
อืมอืม อืมเอาแก่ออกซีมเด้อจ้าเด้อมาเอาได้ยายเด้อยายบ่ได้กินอ่างดอกจ้าแต่ท้องสิซีม
อ้อๆเลยพี่น้อง
แบ่งกันให้สอนซีมเท่าซีมเออเอา
มันพี่น้องเด้อ
โอ้ย
นี่ มันพี่น้องเด้อโอ้ยตักยากแต่ว่า
เห็นบ่พี่น้อง
มือมันสั่นบ่
อืมอืม
เอาก็เด้อพี่น้องเนาะมันฮ้อนอยู่นะพี่น้องโป่งลงมาใหม่ๆ
<laughs>
ใหญ่ว่าเผาซีมเผาซีมลวกลิ้นเฮ็ดจังไดล่ะ
อืม อืม
อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง
มาเอาในยายเด้อแฟนคลับจุผู้จุคนมาเอาในยายยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้ามื้อนี้อืมมาเอาสุผู้จุคน
ตาซีม
<laughs> แฟนคลับ
ตาซีมให้เบิ่งแหน่พี่น้องแซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอีหลี
เป็นจะได้เจ้า แซ่บบ่ ยายก็สิจบคลิป จบคลิป
หมกเขียดเลย
เฮ็ดหมกเขียด
เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง
ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ใจยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ารักนะทุกคนจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า